เป็นเจดีย์หลวงขวางเมืองเจียงใหม่กะพ่อเป็นตีไว้กะพ่อเป็นตีสาปาละมีเจ้าแสนเมืองมาถวายพระปิตาเกือนาตีไว้
เสน่ห์ของเสียงปี่จุมที่ดังไล่ระดับกันในแต่ละทำนองทั้งปี่ก้อยปี่กลางปี่เล็กและเสียงซอหรือบทเพลงพื้นบ้านล้านนาที่เป็นเอกลักษณ์ทำให้วิทยวัฒน์ทิโนเด็กหนุ่มผู้หลงไหลเสียงซอจากบ้านในแม่สอดจังหวัดตากมาฝากตัวเป็นศิษย์ซอพื้นบ้านคณะดาวรุ่งเชียงใหม่โดยวันนี้ต้อนรับช่างซอต่างคณะร่วมแสดงทำให้บรรยากาศของลานวัฒนธรรมข่วงพระธาตุเจดีย์หลวงในค่ำคืนแห่งการบูชาเสาอินทขิลหรือหลักเมืองเชียงใหม่มีสีสันมากขึ้น เพราะทั้งคำซอไพเราะและเนื้อความดีๆล้วนสะท้อนภูมิปัญญาช่างซอซึ่งทั้งสมยศเมืองฝางและศักดิ์สิทธิ์แม่ใจล้วนเป็นช่างซอพื้นเมืองเชียงใหม่ที่มาขับซอถวายอารักษ์เมืองเชียงใหม่จนเป็นธรรมเนียมทุกปียิ่งในวันขึ้นสามค่ำเดือนเก้าเหนือที่เป็นวันสุดท้ายของงานใส่ขันดอกบูชาเสาอินทขิล
อ่าอยู่คณะสมยศเมืองฝางเป็นลูกศิษย์ของแม่ครูบัวซอนศิลปินแห่งชาติสาขาขับซอครับ วันนี้ก็รวมตัวกันกับคณะดาวรุ่งซึ่งคณะดาวรุ่งเป็นคณะที่เก่าแก่แล้วก็ อ่ามีจ้างซอหลากหลายครับ วันนี้ก็เลย รวมตัวกันมาซอถวายเสาอินทขิลครับเปิ้นจะเฮ้อจ้างซอยจ้างจ้อยจ้างซอจ้างขับนะครับมาซอถวายเสาอินทขิล ทุกปีครับ ดังนั้นเราเป็นคนสมัยปัจจุบันเป็นคนรุ่นใหม่ที่สืบสานวัฒนธรรมก็ยังคงสืบจารีตประเพณีเดิมไว้ครับ
ละอ่อนสมัยเนี่ยเขาฟังกำเมืองบ่ค่อยจ้าง เพราะว่ากำเมืองอย่างกำของจ้างซอมันเป็นกำลึกกำบักเก่าเลยอะครับ เพราะฉะนั้นจ้างซออย่างผมเนี่ยก็ต้องปรับตัวเขาก็เอากำสมัยใหม่มาใส่ห้องเนี่ยครับมาสอดแทรกครับ
จนได้เป็นองค์พระเจดีย์เดิมอ่อนก่อนที
สันทรายมูล
จ้างซอเฮาจะรถละลวดมาฟังอาโมเฮาจะได้บรรเลง
นั่งฟังเสียงปี่ซออยู่นานนะคะ เนื้อหาที่ได้ยินก็หลากหลายเลยค่ะ แต่ว่าหลักๆก็เป็นการเชิญชวนคนที่มาทำบุญนะคะ ในงานประเพณีใส่ขันดอกบูชาเสาอินทขิลนะคะ ได้ยินกลอนอย่างเช่นเดือนแปดเข้าเดือนเก้าออกมาใส่ขันดอกเพื่อให้เป็นมงคลนะคะ ซึ่งนี่ก็เป็นอีกเสน่ห์หนึ่งนะคะของเสียงปี่ซอแบบล้านนาค่ะ ปัจจุบันก็มีคณะหลากหลาย แต่ถ้าหากว่าเป็นคณะดาวรุ่งเชียงใหม่เป็นคณะเก่านะคะ ที่สืบทอดเสียงปี่เสียงซอมาอยู่ในมือของคนรุ่นใหม่ แล้ววันนี้มาบรรเลงที่วัดเจดีย์หลวงก็ทำให้งานบุญนี่คึกครื้นเลยล่ะค่ะ
เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่จน
จะมาเอาใจทักทายคนฟังพี่น้องอาวงวานมาหลายตั้งหลายตี มิตรจระตุ้งก็มาเมื่อก็ตะว่า
พิจารณาก็มาเมื่อก็ตะกี้
ความนิยมละครซอพื้นบ้านแพร่หลายอย่างมากในยุคของสื่อวิทยุระบบ เอ เอ็ม โดยมีบันทึกความเป็นมาของซอพื้นบ้านคณะดาวรุ่งเชียงใหม่ว่าเกิดจากแม่ครูแสงเอ้ยสุริยมนรวมศิลปินหรือช่างซอรุ่นราวเดียวกันมาร่วมคณะจนได้รับว่าจ้างให้ผลิตละครซอปีละไม่น้อยกว่า สองร้อย ตอนเพื่อเป็นสื่อโฆษณายาผงแดงตราหมาป่าระหว่างปี สองพันห้าร้อยสิบสอง จนถึงราวปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ จึงยุติละครซอทางวิทยุไปตามกิจการยาผงแดงที่เลิกผลิต แต่การทำสื่อของคณะเปลี่ยนรูปแบบมาจนถึงปัจจุบันเผยแพร่ต่อในโลกออนไลน์ซึ่งแม่ครูแสงเอ้ยยังเป็นหลักทำงานและสนับสนุนศิษย์รุ่นใหม่
ช่วยกันกสนับสนุนลูกหลานไปโลนจะได้หันหน้าเจ้า
ขาดก็ไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นเอกลักษณ์ของอ่าซอของเชียงใหม่ ต้นกำเนิดก็ นี่แหละ จากเชียงใหม่นี่แหละเป็นปีสมัยก่อนเป็นปีจุมห้า ปีจุมห้านี้ใช้ในการบรรเลง ต่อมาก็เป็นปีจุมสี่ อ่าต่อมาก็ปีจุมสี่แต่มีซึงมาประกอบ ซึ่งซึงประกอบเนี่ยเริ่มใช้ในการบันทึกอ่าเสียงของคณะดาวรุ่งเป็นที่แรก อ่าคือคือสมัยก่อนเนี่ยมีมีเหมือนกันแต่ไม่ไม่ไม่ได้เอามาอ่าประกอบกับการขับซอ โดยแม่ครูแสงเอ้ยสุริยมนเนี่ยก็ให้นักดนตรีในคณะเนี่ย มีการนำมาประยุกต์เข้ากับปี หลังจากนั้นก็เอาปีแม่ออกก็เลยมีปีก้อยปีกลางปีเล็กเนี่ยเหมือนแบบปัจจุบันที่เราเห็นกันนะฮะ
โบราณจริงๆก็เป็นคณะแก้วตาไหลอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าเราจำความได้ที่เริ่มมีสื่อโซเชียลเนาะ ก็จะเป็นแม่ครูบัวซอนบางเป้าเนี่ยแล้วก็แม่ครูแสงเอ้ยสุริยมนอย่างเงี้ยก็จะเป็นคณะซอพ่อครูบุญศรีรัตนังอย่างเงี้ยฮะก็จะเป็น แบบ ติดชาร์ตแล้วก็แบบเป็นแฟนคลับแต่ละพื้นที่ก็จะจองตัวจองคิวกันไว้แน่นอย่างเงี้ยฮะ
โลภะโทสะและโมหะพี่น้องตั้งหลายเว้นความโลภโกรธหลงนำธรรมกรรมสอนของพระพุทธพระองค์เปิ่นเอา
ธรรมเนียมการซอพื้นเมืองถวายบูชาเสาอินทขิลจะทำตลอด เจ็ด วันที่มีงาน ซึ่งปีนี้มีวงซอพื้นเมืองจากสมาคมซอเชียงใหม่ วงซอร่วมสมัยปุยฝ้ายมลิวัน โรงเรียนสืบสานภูมิปัญญาล้านนา วงปีพาทล้านนา คณะมนฤาษีศิลป์ วงปีพาทล้านนาและการแสดงวัฒนธรรมวงแสนหลวง และวงปี่ซอพื้นเมืองคณะดาวรุ่งเชียงใหม่ หมุนเวียนกันขับขานเสียงซอและเสียงเพลงโดยในเดือนเก้าเหนือจะถือเป็นเดือนของการไหว้ครู เรียกว่างานไหว้สาปูชาครูหรือเลี้ยงผีครู เช่นขันครูหลวง ขันครูซอ ขันครูสล้อซึง ปีพาทล้านนา ฟ้อนสาวไหม สลากลอง ฟ้อนพม่า ที่อยู่ในการสืบสานของชมรมพื้นบ้านล้านนา น้ำอ้อยบุญสถาพร ThaiPBS รายงาน